เป็นที่นิยมหน่อยก็จะเป็นพวกที่หายากเช่นเห็ดถอบหรือว่าไข่มดอะไรอย่างเงี้ยครับของอาหารเหนือก็คือจะเป็นขันโตกก็มีน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องแกงฮังเลไส้อั่วแคบหมูแล้วก็ไข่ต้มและผักลวกร้านเปิด 9 โมงครัวปิด 2 ทุ่มครึ่งนั่งทานได้จนถึง 3 ทุ่มแล้วก็เปิดทุกวันครับ ชื่อโต้งนะครับเป็นเจ้าของร้านฮ้านถึงเจียงใหม่มี2สาขานะครับก็สาขาที่1ก็คือซอยวัดอุโมงค์เนาะสาขาที่2ก็คือสาขาแม่ริมครับสโลแกนของร้านคืออาหารพื้นเมืองที่เหมือนกินจากก้นครัวนะครับก็ถ้าใครมาถึงร้านนี้ก็คือมาถึงเชียงใหม่ประมาณนี้ครับเหมือนถือว่าเรายกก้นครัวที่บ้านมาให้กินซึ่งจริงๆอาหารพื้นๆก็จะมีหลายอย่างแต่ว่าถ้าเป็นที่นิยมหน่อยก็จะเป็นพวกที่หายากเช่นเห็ดถอบหรือว่าไข่มดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เมนู standard เราจัดมาเป็นเซตของอาหารเหนือก็คือจะเป็นขันโตกเนาะเรียกว่าออเดิร์ฟเมือง ใช่ครับก็จะประกอบไปด้วยอาหาร6อย่างนะครับก็มีน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องแกงฮังเลไส้อั่วแคบหมูแล้วก็ไข่ต้มและผักลวกฮะครับ ร้านเปิดตั้งแต่ปี 2009 ครับก็รวมแล้วประมาณเกือบ 13 ปีฮะซึ่งตอนนั้นเราเปิดร้านเนี่ยสาเหตุเนื่องจากเราอยากจะทำร้านที่มันไม่มีอาหารแนวนี้ให้กินเนื่องจากหลังมอส่วนใหญ่เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะทำอาหารเมืองในเวอร์ชั่นแบบราคานักศึกษาอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปแล้วก็ขยายมาที่สาขานี้เพราะว่าลูกค้าเริ่มเยอะขึ้นนะครับก็จากเดิม4 คูณ 4ก็กลายเป็น1ไร่อะไรเงี้ยครับ ใน3ปีแรกก็จะมีนักศึกษาด้วยนะเพราะว่าเราอยู่ในเขตนักศึกษาก็จะมีผู้ปกครองมารับปริญญาบ้างมาส่งลูกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนหลังก็จะกลายเป็นตลาดนักท่องเที่ยวเนื่องจากเชียงใหม่น่าจะได้รับความนิยมเรื่องการท่องเที่ยวในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับแล้วก็ร้านเราก็บังเอิญว่าดารามากินเขาก็เลยน่าจะเป็นกลุ่มที่เขาหนีความวุ่นวายมาแล้วเขาบอกต่อกันตอนหลังๆลูกค้าจากฝั่งภาคกลางก็มาเยอะภาคใต้มาเยอะอะไรเงี้ยครับคือร้านเราแน่นอนคืออาหารเหนือถ้าเป็น original จริงๆเนี่ยเราไม่ใช้น้ำตาลนะครับแทบจะไม่มีเมนูที่มีน้ำตาลแล้วก็ผักทุกอย่างเนี่ยตอนนี้เรามีฟาร์มเป็นของตัวเองแต่ว่าก็ประมาณ 70-90% ที่เราปลูกเองแต่ว่าอีก 10% อาจจะเป็นผักหัวที่เราปลูกเองไม่ได้แล้วก็ความสดลักษณะในการเก็บอะไรเงี้ยครับน่าจะเป็นข้อดีของร้านเรานะฮะ ร้านเปิด 9 โมงครัวปิด 2 ทุ่มครึ่งนั่งทานได้จนถึง 3 ทุ่มแล้วก็เปิดทุกวันแต่ว่าวันหยุดประจำร้านก็คือวันที่ 1 กับ 16 วันหวยออกอะฮะตอนนี้ก็ถ้าเป็นแพลตฟอร์ม Delivery ก็จะมี Food Panda แล้วก็ Grab แล้วก็วงในซึ่งเป็น LINE MAN จะมาร้านถึงเชียงใหม่นะครับก็สาขาที่1นะครับจะตั้งอยู่ในซอยวัดอุโมงค์ถนนสุเทพนะครับเข้ามาจากปากซอยประมาณ 800 เมตร จะเห็นลานจอดรถอยู่ด้านขวามือแล้วก็ป้ายร้านจะเป็นเครื่องหมายดอกจันนะครับก็ ยินดีที่จะให้ลูกค้ามาลองชิมอาหารเหนือนะครับเวอร์ชั่นของร้านถึงเจียงใหม่เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะบ่เหมือนใคร ถ้าลูกค้ามาจากกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดก็ เชิญมาลองได้เลยนะครับยินดีมากครับขอบคุณครับ